พรานนะครับที่ปะทะกับคาราวานขนยาเสพติดบริเวณชายแดนฝั่งแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะครับยึดยาบ้า สามแสน เม็ดมีคลิปเหตุการณ์ให้ดูกันด้วยฮะ
นี่นะคะ
นี่ อ่านี่ยิงปะทะกันนะช่วงสายของวันนี้เองครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็มีการสืบทราบมาก่อนนะคุณผู้ชมนะว่าจะมีการลำเลียงยาเสพติดเข้ามาที่บริเวณชายแดนไทยเมียนมา
ครับ
ใกล้ๆกับหมู่บ้านมะอื้นตำบลแม่อายอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ จนไปเจอผู้ชายฉกรรจ์ สามถึงห้า คนนะคะมาพร้อมอาวุธเลยค่ะ เข้ามาตามช่องทางชายแดนก็เลยเข้าไปขอตรวจค้น แต่ว่าฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ยกลับใช้ปืนยิงเข้าใส่เจ้าหน้าที่ แล้วก็ปะทะกันนานประมาณสักห้านาทีก่อนที่คนร้ายจะล่าถอยไป แล้วก็คาดว่าหนึ่งในกลุ่มของคนร้ายเนี่ยน่าจะถูกยิงสาหัสนะคุณผู้ชม หลังจากที่สิ้นเสียงปืนกำลังทหารพรานทหารพรานนะคะก็ขี่มอเตอร์ไซค์สกัดกั้นการหลบหนีของคาราวานขนยาเสพติด แล้วก็ไปตรวจสอบจุดที่ปะทะกับทางคาราวานขนยาเสพติด ในที่เกิดเหตุค่ะ ไปเจอเป้กระเป๋าเป้นะคุณผู้ชมนะนี่นะคะอันนี้ค่ะ ถูกทิ้งเอาไว้สามใบนะคะไปตรวจสอบดูปรากฏว่าข้างในมียาบ้าทั้งหมด สามแสน เม็ดคุณผู้ชมคะ แล้วก็มีปืนไทยประดิษฐ์อีกหนึ่งกระบอก ก็เลย เอ่อ สมทบนะคะ สมทบขยายผลติดตามอีกสองชุด ปฏิบัติการเพื่อที่จะวางกำลังเข้าควบคุมพื้นที่เหตุปะทะด้วย เข้าใจว่านี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะน่าจะมีมากกว่านี้
ครับ
เพียงแต่ว่าตอนนั้นจวนตัวแล้วก็เลยต้องทิ้งของกลางเอาไว้ก่อนนะคะ
อืม
สุดท้ายก็เป็นอย่างที่คิดก็คือเป็นยาเสพติดจริงๆนะคะ
อืม